สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็จะพาพี่ป๋องกลับบ้านกันนะครับ เพราะว่าได้รับ งาน เร็วๆนี้นะครับ วันที่ 6 วันที่ 7 นะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็ วันที่อะไรวะ ที่ 9 วันที่ 10 นครสวรรค์นะครับ ก็เลยจะเอาไปไว้บ้านเพื่อได้ขี่ได้สัมผัสมากกว่านี้นะครับ ไปกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเข้าได้ไหมนะครับผม แต่ว่าน่าจะได้อยู่มั้ง
แฟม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  แฟม เอาแก้วน้ำให้หน่อย แก้วน้ำแก้วน้ำ แก้วแก้วแก้ว นะครับ นี่ก็ เราดูนะครับว่าจะเป็นยังไง พูดคำเยอะไปไหมหรือ ให้พูดกี่รอบ
ใช่มันรถนี่วะ เต็ม
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับถึงแล้ว เราก็ต้องถือ ไม้สนม เพื่อความปลอดภัยของเรา
เอานะ เก็บหมุนไป หมุน หมุนไป หมุน
สั่งได้ครับผม
หมุนไป เอา เอา
นี่ก็สั่งได้อยู่นะครับผมพี่บอง
หน้าหมูไปหมู แซม หมูสวย อุ๊ยลืม
ก็จะขึ้นนะครับผมให้วันโมมาแก้ขาให้นะครับ เพราะว่ากลัวแบบว่า จะผิดปกติเนาะเพราะว่า เราพี่ควานเอกยังไม่ได้มาอยู่นี่ทุกวัน นะเพิ่งจะหายด้วยนะครับ แต่ผมมาดู ที่ควานเอกบอกให้มาดูก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไม่เห็นไหลนะ ก็ยังให้ยาปกติครับผม ผมมาถึงผมก็มาดูก็ให้ยาปกติ
ใส่ ละเลยนะ เดี๋ยวที่มึงที่นั่นไง
นี่ก็ให้ควานโมไปแกะ ขานะครับ แกะขาให้
บัตรวิทยุโดนเชียงอยู่ ใครโทรมา อ๋อนึกว่าโทรศัพท์พี่
นี่ก็ให้ควานโมไปแกะที่หลักให้นะครับผม ฮัลโหล
มือไอ้ใจแล้ว
ฮัลโหล ดีถ่ายคลิปกัว ถ่ายคลิปกัว ฮะ แล้วไปยิงเหรอ แล้วก็คราวนี้ก็ ดู
ไม่ไหลหรอก
ไม่ไหลนะครับปกตินะครับผม
มันรู้ว่าเจ้าของมันร้อนเงิน
<laughs>
อะไรสวยๆถ่ายไว้เป็นนี่ ถ่ายเป็นหน้าปกอะปกสีขาวอะ
นี่ก็
บ้าบ้าเปิดไปเลยเปิดอะไร
รอควานโมแกะอันนี้ก็โยนให้ ควานโยนอ้อยโยนอะไรให้กินนะครับจะได้ไม่ต้องหันซ้ายหันขวาจะได้สนใจแต่อาหารนะครับ แล้วก็แกะเรียบร้อย เราก็จะให้ ลากไปเลยนะครับผม ให้ลากสู้ไปนะครับเพื่อความปลอดภัย ของควาน และก็ช้าง
แต่ตอนนั้นเนี่ย บอลต่อแต่ ดูอีนอตบ้านนู่นขอบชายแดน ชายแดนเมียนไอ้
แกสู้แกสู้นะครับก็ขี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่า ไม่กี่อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์ได้ประมาณนั้น แล้วก็จะ ไป อาบน้ำนะครับ เดินตามนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าปกติแล้ว ก็ การลากโซ่ไปก่อนนะครับผม เราก็ไม่ค่อยอยากเราก็ไม่อยากให้เขาลากนะครับแต่ เขาเพิ่งหายตกมันเนาะ ความปลอดภัยของเรา ทำการลากครับแล้วก็ไม่ยาวนะครับผม เพราะมันในหลักตอหม้อ เก็บอยู่นู่นครับผม นู่นเก็บสิบ แล้วก็ โย อาบน้ำนะครับอาบน้ำ เราก็จะนั่งอยู่นี่นะครับผม เพราะว่านี่ก็ ไม่ได้พี่หวังไม่เรียกว่าไม่ได้ถูต้นไม้หลายอาทิตย์เลย อาบน้ำถูต้นไม้กัดขี้ใคร ถูคันนะครับผมตัวปองคันก็ ให้กัดถูต้นไม้นะครับ มุมสวยๆครับผม